ลองมองไปข้างล่างครับน่ากลัวชมวิวครับอุ้ยไฟช็อต
ไปไฟช็อต
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่จุดซื้อตั๋วสกายวอล์กนะครับ นี่มีเรือดักปลาตรงนี้ นี่ครับเราได้ตั๋วมาแล้วครับ ไปสกายวอล์กแล้วก็ดูช้างด้วย ทั้งหมด 160 บาทเอาตรงนี้มาลงชื่อทำประกันนะครับ เราได้รองเท้ามาแล้วครับ ไปครับ หลังจากเราได้ตั๋วกับรองเท้ามาแล้วนะครับ เราก็จะไปขึ้นรถสองแถว ด้านนู้นครับ ขึ้นไปด้านบนนู่น ที่เขาจะให้ลงมา ตรงนี้นะครับเป็นพระใหญ่นะครับ ภูคกงิ้ว สุดแดนสยามนะครับ ของภาคอีสาน สุดทางของประเทศไทยแล้ว องค์พระครับ ถ้าเราจะเข้าไปที่สกายวอล์กนะครับ เราต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกระจก มันจะลายได้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ
เข้าไปก่อน
เชิญครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรา ขอบคุณครับไปครับเลยครับเลยข้างในเลย
ค่ะ
สูงมากครับ สวยมากด้วยสูงมากก็สวยมากด้วย อย่ามองลงไปข้างล่างนะครับ เสียว ถึงแล้วครับเสียวมาแล้ว โอ้ยต้องยืนตรงนี้ดิ เรายืนตามคานดีกว่าครับเพราะว่าเสียวมากเลย แต่สวยมากสวยสวย
ดูวิวสิ
วิวสวยมากครับ ตรงข้ามเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดู ตรงจุดชมวิวหน่อย
นี่นะครับวิวโค้งน้ำโขงครับผม
อ่ะเดี๋ยว อันนี้เป็นวิวน้ำโขงนะคะ จากสกายวอล์ก เอีย
โอ้เสียวมากครับตรงนี้ เสียว น้องกลัวด้วยเหรอ ไปครับ นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะเลยวันนี้
เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะเดิน
ค่
ขอบคุณ
เลยค่ะ
ะ
ครับ
เดี๋ยวก็หยุดเองอะค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
<laughs>
<laughs>
ลองมองไปข้างล่างครับน่ากลัวมากครับ
ต้องไปพอ
เด็กน้อยนี่ขาสั่นเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูวิวหน่อย
นี่ครับวิวด้านนี้ครับ ชมวิวครับอุ้ยไฟช็อต
ไฟช็อต
เดินมาเลย
นี่แสงแดด
ช็อตอย่างมากครับ
มันก็จะหวามหวามหน่อยอะไรเงี้ย
สวยดี ไปกันต่อนะคะ
น่ากลัวมากครับแต่ว่าอย่ามองลงไปข้างล่างนะ <laughs> มันน่ากลัวมาก วิวสวยครับ ตรงนู้นฝั่งลาวนะ มีไหมเราถ่ายตรงนี้ไหมเห็นพระพอดี
เฮ้ย
ไฟช็อต
ใช่มันช็อตบ่อยมาก
ไฟช็อตเยอะมากครับน่ากลัวมากเลย
<laughs>
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวค่อยกลับ ครับ
ไปครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้ไปครับ ข้างล่างยังมีปางช้างไปดูกันไปดูช้างครับ ตรงนี้น่ากลัวมาก ดูครับ
ถึงพื้นดินแล้ว
ถึงดินแล้วนี่ครับข้อแนะนำผมสำหรับจุดชมวิว
ให้เปลี่ยนรองเท้าเข้าออกตามเวลา
เดี๋ยวเราจะกลับลงไปข้างล่างแล้วนะครับ รองเท้าสามารถเอากลับบ้านได้นะครับเอาไปใช้ปัดกวาดเช็ดถูที่บ้านได้เลยโอเค นะครับไปข้างล่างกัน
บายบาย
บ๊ายบาย เราลงมาแล้วนะครับสกายวอล์กเราจะไปที่ปางช้างเผือก เรามีตั๋วที่เราซื้อไว้จากคราวที่แล้วครับ เรามีตั๋วซื้อไว้จากรอบที่แล้ว รอบแรก
ขี่ได้ไหม
ได้เอาไหม ไปครับเราเข้าไปในปางช้างเลย ตรงนี้นะครับ 2 ใบครับ
ตั๋วสีขาวใบนี้ที่เราแลกให้นะคะ จะเป็นตั๋วส่วนลดในการทำกิจกรรมนะคะ จะมีมูลค่าใบละ50 บาทค่ะ กิจกรรมที่สามารถใช้กับตั๋วใบนี้ได้ก็จะมี3อย่างตามป้ายนะคะ ลูกค้าสนใจกิจกรรมไหนก็ซื้อตั๋วเพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่มี
มีนั่งช้างช้างโชว์
นั่งช้าง ช้างโชว์ ATV ปางช้าง
ขับรถ ATV
ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ
อาหารช้าง50 บาท แท็ก
เปียกหมดเลย <laughs> น่ารัก
ไป เอ้ย เพื่อนไม้มือน่ะ
<laughs>
อาหาร50 บาทเท่านั้นครับ เข้าไปดูได้เลย เราถึงโอ้ยกรงนกแล้วครับตกใจ
เออ
มาเต็มเลยครับ ตอนนี้
เฮ้ยเอ้ย
มันเห็นอาหารไง
พี่เต๋ถ่ายรูปให้หน่อย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราต้องให้อาหารเขาหน่อยแล้วครับ
ใช่ เดี๋ยวจะมาดู พี่เต้ให้อาหาร เออ
เยอะมาก โอ้ยเมื่อกี้กัดนิ้วด้วย
<laughs> พี่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
สงสารเขา
เมื่อกี้เกือบเอาตัวไม่รอดครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอด โดนนก ไล่บินจิกสนุกเลย
กลับไม่ยัง
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับ จะเข้าไปที่ถนนคนเดินเชียงคานไป
ไป